วันแรงวันเสาร์ห้า 13 เมษายน ปี 67 วันอมฤตโชค แต่ห้ามทำการมงคลนี้ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ13 เมษายน ปี 67 วันเสาร์ห้า หรือวันเสาร์ห้า เชื่อกันว่าเป็นวันแรง วันอมฤตโชค แต่ในทางโหราศาสตร์ มีข้อห้ามในการทำการมงคลบางอย่างด้วย วันเสาร์ห้านี้คือวันอะไร วันเสาร์ห้านับเป็นวันที่เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง เนื่องจากต้องตรงกับวันทั้ง3อย่างคือ เป็นวันเสาร์ที่พระจันทร์ขึ้น หรือแรม5ค่ำในเดือน5 เดือน5ของไทยนะครับ คุณกาลเกตนักพยากรณ์และผู้เชี่ยวชาญด้านโหราเวท อธิบายไว้อย่างชัดเจน วันสงกรานต์ 13 เมษายน 2567 นี้ ได้ตรงกับวันเสาร์ขึ้น5ค่ำเดือน5 ปีมะโรงเป็นวันเสาร์ห้าที่ยิ่งใหญ่มาก เสาร์ห้าทางโหราศาสตร์นิยมใช้ในการปลุกเสกวัตถุมงคล โดยถือว่าเป็นวันแรง วันแข็ง และจะส่งอิทธิพลให้เครื่องรางของขลังมีอิทธิฤทธิ์ยิ่งกว่า การกระทำการปลุกเสกในวันอื่นๆ ด้วยวันห้าค่ำเป็นวันอมฤตโชคของวันเสาร์ วันแห่งความหนักแน่นมั่นคงแข็งกล้า และพลังพิเศษจากพระเสาร์จะทวีคูณในวันนี้ เครื่องรางของขลังใดเข้าพิธีพุทธาภิเษกหรือปลุกเสกในวันนี้จึงมีฤทธิ์ยิ่งนัก วันเสาร์ห้า ห้ามทำการมงคลนี้ นอกจากนี้ในทางโหราศาสตร์วันแรมห้าค่ำไม่เหมาะกับการทำการมงคลบางอย่าง เช่น ไม่ควรจะปลูกเรือน ขึ้นบ้านใหม่ ไม่เหมาะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ห้ามการสู่ขอ แต่ถ้าค้าขายจะมีลาภ และเหมาะในการไถวัวไถควาย โบราณยังว่าเหมาะกับการไถทาส ส่วนทางล้านนา วันขึ้นหรือแรม5ค่ำมีโฉลกว่า5ค่ำผีแวดล้อมป่องเอา คือวันที่ไม่เหมาะทำการมงคลสำคัญ หากจะทำการต้องดูฤกษ์ยามอื่นๆประกอบ วันเสาร์ห้าไม่ใช่ วันที่หลายคนเข้าใจผิด ดังนั้นวันเสาร์ห้าจึงไม่ใช่วันที่หลายคนเข้าใจผิด ไม่ใช่วันเสาร์ที่ตรงกับวันที่ห้าไม่ใช่แค่วันเสาร์ที่ตรงกับขึ้นหรือแรม5ค่ำไม่ใช่แค่วันเสาร์ของเดือนที่ห้า แต่วันเสาร์ห้าต้องเป็น วันที่มีครบทั้งวันเดือนและดิถีเวลาพระจันทร์ คือวันขึ้นหรือแรม5ค่ำเดือนห้าที่ตรงกับวันเสาร์เท่านั้น วันเสาร์ห้า ห้ามบูชาพระเสาร์ คุณการะเกดกล่าวไว้ ด้วยว่าจะใช้วันเสาร์ห้าให้ได้สรรพคุณที่ถูกต้องจึงเหมาะแก่การปลุกเสกเครื่องรางของขลังการลงคาถาอาคมการมอบวัตถุมงคลแก่กัน แต่ไม่ใช่วันที่ควรทำการมงคลใดๆ และการบูชาพระเสาร์นั้นเป็นสิ่งที่ควรระมัดระวัง เพราะทางโหราศาสตร์แล้วพระเสาร์คือเทพแห่งโทษทุกข์เทพแห่งกาลเวลา ซึ่งจะนำมาซึ่งความช้าความเหนื่อยยากความลำบาก ดังที่โบราณไม่นิยมทำการมงคลในวันเสาร์ หากไม่ได้เกิดวันเสาร์อยู่ในเกณฑ์ที่เสาร์กำลังให้คุณให้โทษและมีครูบาอาจารย์แนะนำให้ไหว้บูชาหรือขอขมาตามพิธีกรรมที่ถูกต้องแล้วก็ไม่ควรจะกล่าวคำบูชาไปโดยไม่ถ่องแท้ เพราะเปรียบว่าเป็นการเชื้อเชิญพระเสาร์ให้เข้ามาเยือนในชีวิตซึ่งท่านให้สิ่งใดก็ต้องดูนิสัยของท่านด้วย ครับเนื่องในวันเสาร์ห้านี้ตรงในวันสงกรานต์ด้วยซึ่งในความเชื่อในวันสงกรานต์ที่หลายคนนิยมทำในทุกๆปีเพื่อรับสิริมงคล โดยมีความเชื่อว่าหากทำกิจกรรมเหล่านี้ในวันขึ้นปีใหม่ไทยจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีความสุขสมหวัง และนอกจากนี้ยังถือเป็นการขอขมาบรรพบุรุษไปในตัวอีกด้วย โดยพุทธศาสนิกชนนิยมทำ5กิจกรรมเหล่านี้ คือ 1. ทำบุญตักบาตร ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้ตัวเองเริ่มต้นใหม่ในวันปีใหม่ไทย และอุทิศส่วนกุศลนั้นให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว การทำบุญแบบนี้มักจะเตรียมไว้ล่วงหน้า นำอาหารไปตักบาตรถวายพระภิกษุที่ศาลาวัด ซึ่งจัดเป็นที่รวมสำหรับทำบุญ ในวันนี้หลังจากที่ได้ทำบุญเสร็จแล้วก็จะมีการก่อพระทรายอันเป็นประเพณีด้วย 2. การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ถือเป็นวันดี1 ปี 1 ครั้ง การไปอวยพรให้ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเยี่ยมเยียนครูบาอาจารย์ท่านจะให้ศีลให้พรผู้ที่ไปรดน้ำ ถ้าเป็นพระก็จะนำผ้าสบงไปถวายให้ท่านผลัดเปลี่ยนหากเป็นฆราวาสก็จะนุ่งผ้าถุงผ้าขาวม้าไปให้นั่นเอง 3. การปล่อยนกปล่อยปลาหยอดตู้บริจาคทำบุญทำทานต่างๆ ถือเป็นการปลดปล่อยชีวิตสัตว์สะเดาะเคราะห์ให้ชีวิตมีแต่ความสุขความสบายในวันขึ้นปีใหม่ไทย 4. ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับ การได้ระลึกถึงท่านหรือการทำบุญถือว่าเป็นสิ่งที่ดี การทำบุญให้แก่บรรพบุรุษของเราก็ถือว่าเป็นการระลึกถึงการแสดงถึงความกตัญญูอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นการอวยพรปีใหม่ให้กันและกัน น้ำที่รดมักใช้น้ำหอมเจือด้วยน้ำธรรมดา การส่งน้ำพระจะรดน้ำพระพุทธรูปที่บ้านและที่วัด และบางที่จัดส่งน้ำพระสงฆ์ด้วยบังสุกุลอัฐิกระดูกญาติผู้ใหญ่ 5. ช่วยกันทำความสะอาดบ้านเรือน เรียกว่าเป็นเทศกาลวันรวมตัวครอบครัว อาจจะแบ่งกันทำหน้าที่ช่วยกันทำความสะอาดเพื่อต้อนรับสิ่งดีในวันปีใหม่ไทย และถือเป็นการนำสิ่งที่ไม่ดีออกจากบ้านเรือนของเรา จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกลด แชนแนลนะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังครับเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครูกลดก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรม คุณพระรัตนตรัยจงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนาสำหรับคลิปนี้ครูกลต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ